ลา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 จุดแข็งของนักเรียน นักเรียนชอบไปโรงเรียน แต่ว่า ลืมไป ครูบอกว่าต้องเรียนออนไลน์ต่ออีกห้าอาทิตย์ จุดอ่อนของนักเรียน อยากมาโรงเรียนแต่ไม่ได้มาเรียนต้องเรียนออนไลน์ ต้องเรียนออนไลน์อีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่จะได้มาโรงเรียนมาเจอเพื่อนเนี่ยกลับบ้านก็ได้ วันนี้มีเรียนออนไลน์ตื่นเต้นจังเลย จุดแข็งของนักเรียนพร้อมเรียนออนไลน์ จุดอ่อนของนักเรียน ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ ไม่มี ไอแพด ไม่มีคอมพิวเตอร์ จุดแข็งของนักเรียนชอบเตรียมความพร้อมไปโรงเรียน นี่หนังสือก็เตรียมมาแล้ว กระดาษก็เตรียมมาแล้ว ขนมก็เตรียมมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ครบแล้วแหละ ไปไปโรงเรียน กัน ไป โอ้ หนังสืออยู่ไหนอะ จุดอ่อนของนักเรียน ลืมเอาดินสอมา ต้องไปขอยืมครูนกเล็กอีกแล้วเหรอเนี่ยครูนกเล็กจะโกรธไหมเนี่ยไม่เป็นไรลองดู จุดแข็งของนักเรียน ชอบใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนจริงจริงจริง สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ นี่เด็กหญิงถูกใจ จุดอ่อนของนักเรียน แต่งเครื่องแบบนักเรียนไม่เรียบร้อย
ฮะ
ดูสิคะ รองเท้านี่ใส่รองเท้าแตะมาโรงเรียนได้ยังไงคะเนี่ย โอ้โห แล้วถุงเท้าก็ไม่พับด้วยค่ะ อืม ครูอนุโลมให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ไปค่ะ เข้าโรงเรียนได้ ครั้งหน้าใส่เครื่องแบบให้ครบนะคะ
ค่ะ ครูขาส่งการบ้านค่ะ
ดีมากจ้ะ
จุดแข็งของนักเรียนขยันส่งการบ้าน
เดี๋ยวค่ะ เด็กหญิงถูกใจ มานี่ค่ะ ถูกใจ ทำการบ้านเองหรือเปล่าคะ
เออ
จุดอ่อนของนักเรียน นักเรียนไม่ทำการบ้านเอง ครูจำลายมือได้นะคะ
อุ๊ย
นี
จำได้อีกแล้วอ่ะ
่ ใช่ค่ะ นี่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  เดี๋ยวไปทำมาใหม่นะคะ นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย นี่ไม่ใช่ลายมือหนูเลยค่ะ ครูจำลายมือได้นะคะ เอากลับไปทำใหม่ค่ะ
อืมก็ได้ค่ะ
นะ เพื่อตัวหนูเองนะคะ หนูเรียนนะคะ
อุ๊ยนั่นคุณครูมานี่นา อุ๊ยคุณครูมา <laughs> จุดแข็งของนักเรียนชอบทำให้คุณครูสนใจ มาจุกดีกว่าคุณครูจะได้แบบว่าสนใจจะได้แบบว่าเด่นเด่นอะไรอย่างไงก็
เด็กหญิงถูกใจ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เอาแล้วเอาผมไปมัดจุกหน้าม้านี่ทำไมล่ะคะเนี่ย
หนูจะได้เด่นเด่นไงคะ
โอ้ย ไม่ต้องมัดจุกให้เด่นๆก็เด่นอยู่แล้วล่ะค่ะ เด็กหญิงถูกใจ
ขอบคุณค่ะ
จ้าปะปะรีบไปเข้าเรียนได้แล้ว เจอกันในห้องเรียนนะจ๊ะ อ่าคำถามข้อนี้ใครจะเป็นคนตอบคะ ใครดีคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามีคนอื่นเยอะแล้ว
อ้าว นี่ละกัน คนมัดจุกนี่ไง อ่าโอเค นี่ อ่ะ มาค่ะ
จุดอ่อนของนักเรียนไม่อยากให้ครูเรียกตอบคำถาม
อ้าว งั้น ตอบคำถามข้อนี้เลยค่ะ มาค่ะ ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ
ปู สอง จุดแข็งของนักเรียนชอบเล่น หนึ่งสองสามเอ้ยไอ้สัมมาเลยก็ได้ สามอ้าวเย้ อันนี้ก็จะอ้าวคุณครูมาเล่นด้วยเหรอคะมาค่ะหนูอยู่
เด็กหญิงถูกใจ เล่นอะไรกันคะ จุดอ่อนของนักเรียน เล่นไม่ถูกเวลา นี่มันเวลาเรียนค่ะ ไม่ใช่เวลาเล่น ไปเรียนหนังสือ
ครูคะแต่ว่าหนูเล่นบอลอยู่
ไปค่ะ เล่นบอลอยู่อะไรล่ะ ไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้เลยค่ะ มาค่ะ ใครอยากจะออกมาแสดงบ้างคะ ยกมือค่ะ
อ่ะหนูค่ะ จุดแข็งของนักเรียนกล้าแสดงออกหนูค่ะ
มาหน้าห้องเลยค่ะ มา โอเค
จุดอ่อนของนักเรียนขี้อายเวลาอยู่หน้าห้องของเพื่อนๆโอ๊ย
อ้าว ก็ไหนบอกว่าอยากจะออกมาแสดงไงคะ
หนูก็อยากออกมาแสดง
แล้วมายืนบิดทำไมเนี่ย
โอ๊ย
<laughs> อะไรกันคะเนี่ย เราบอกว่าอยากจะออกมาแสดงไงคะ ก็แสดงให้เพื่อนดูสิคะ อ่าอ่าอ่าปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ ที่เหลือเนี่ยก็อย่าลืมไปทำเป็นการบ้านนะคะ
ค่ะครูขาหนูช่วยถือไหมคะ
โอ้ยดีมากเลยค่ะ มีน้ำใจ
จุดแข็งของนักเรียนชอบช่วยเหลือคุณครู มาค่ะ
อุ๊ย แล้วเดี๋ยวถือของไปส่งคุณครูแล้วก็อย่าลืมทำเวรด้วยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ โอ้ย ว่าเลยดีกว่า จุดอ่อนของนักเรียนไม่ชอบทำเวร ต้องทำหรอก กลับบ้านเลยดีกว่า โอ๊ย ลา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 
ว่าไงจ๊ะ
ครูขาหนูขอกลับบ้านแล้วนะคะ
จ้าแล้วอย่าทะเลถลายที่ไหนนะคะให้กลับบ้านเลยนะเพราะว่าเนี่ยมันก็ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จุดแข็งของนักเรียนเชื่อฟังคุณครู ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะรีบกลับบ้านเลยนะคะเพราะฝนจะตกแล้ว
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ทางซ้ายไปร้านเกม ทางขวาไปบ้าน ทางซ้ายไปร้านเกม ทางขวาไปบ้าน จุดอ่อนของนักเรียน ไม่ทำตามที่ครูบอก <laughs> ทางซ้ายไปเกมใช่ไหม งั้นไปเกมดีกว่าทางซ้าย